สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Patchara สองสองครับผม
Hello, operator. May I suggest you access navigation and save your life?
อย่าพึ่ง
For my sake.
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Warframe นั่นเองครับผมนะครับ
When you are ready, proceed to the navigation console.
ใช่ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Warframe ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็ <laughs> ไปเจอมาใน Steam ครับแล้วก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เล่นมา เก้าสิบเก้า นาทีครับผม <laughs> คือ ผมเบื่อเบื่อผมไม่มีอะไรเล่น ผมก็เลยไปนั่งหาเกมฟรีใน Steam เล่นไอ้ผมก็ไปเจอเกมนี้นะครับผม ปรากฏว่า เอ๊ะ เกมนี้มันก็สนุกดีนะครับผมก็เลยลองเล่นดูอ่ะเป็นไงครับผมเป็น มุมมองบุคคลที่สามครับผมนะครับก็ ใครนึกไม่ออกครับผมก็เหมือน Doom นะครับ Doom นะครับพวก Doom Eternal Doom อะไรพวกนี้คล้ายๆกันนะครับ คือบางทีผมก็คิดว่ามันเหมือนแบบเหมือนมากนะครับผม อ่า อ๋อ อ่าผมก็งงๆกับเกมนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นดูกันนะครับว่า <laughs> เล่นดูไปละผมวันนี้เราจะมาเล่น Warframe กันดีกว่าครับผมก็เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ช่วงนี้อาจจะหายไปนานหน่อยครับเพราะไม่มีคอนเทนต์นะครับผม มา ผมอยู่ไหนเอ่ย Obtain อะ Navigate Segment ครับผม มา let's go มาแล้วครับ Obtain the new nav segment ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งคือภาพสวยนะครับ
The systems on this Grineer Galleon can be made compatible with your ship.
ภาพสวยมากนะครับ
Find and extract a navigation segment.
ผมบอกก่อนนะครับว่า เวลาผมจะเล่นเกมนี้นะผมผมไม่ได้อ่านซับเลยนะครับ ก็คือ ซับมันไปขึ้นอยู่ด้านข้างจอ <laughs> ผม
You have murdered my sons and disgraced me before my queens. But soon, the Ascaris will complete its task and bring you to me.
โอเคครับ โอ้ มาอะไรครับพี่ เอ้ยมันก็ยูซีมี ไปครับผม ผมบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่เล่น Warframe นะครับแบบ map Warframe มันค่อนข้างกว้างมากนะครับผม แล้วก็มันจะมีของให้สำรวจเยอะมากแบบนี้นะครับผม มันแจ้งสัญญาณครับผม alarm เราก็ต้อง reset นะครับผม เดี๋ยวมันไปเรียกพวกมานะครับ มันจะยาบ ยาบอะนะยาบ จริงๆผมวิ่งเอาดาบไปปาดมันก็ได้นะ <laughs> เนี่ยมันนี่นะครับนี่ไหม ถ้าผมถือดาบนะ นี่นี่ ช็อตเดียวครับผมแต่เกมว่าเกมมันจะไม่สนุกไง <laughs> เดี๋ยวเกมมันไม่สนุกนะเออเราต้องไปด้านล่างใช่ไหมโอเคด้านล่างเดี๋ยวผมดูด้านบนก่อนนะครับ มาครับ ไปตามเป้าหมาย Obtain นะครับ The Nav Segment Navigate ใช่ไหมถ้าผมทำทำถ้าผมจะไม่ผิด โอ้กระสุนหมด เกมดี เยี่ยม ถ้าผมถือดาบไปปาดเห็นไหม นี่นี่นี่ยิ่งกว่าอะไรเล่นใน Metal Gear ผมบอกเลย <laughs> นี่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็น mechanic เกมนี้แล้วหรืออะไรครับผมที่ ผมฆ่ามอนนะ แล้วมอนมันตายง่ายนะครับผมไม่รู้ทำไมผมเล่นโหมด easy หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือ โอ้ในเว็บบลาบลา คือมันปาดมอนดอกเดียวตายครับผม ผมเก็บหมดได้นะแต่ผมยังไม่เก็บดีกว่า เออยีเก็บเลยก็ได้ ดูครับอานุภาพของดาบ ไม่เหลือครับผม มีของครับส่วนใหญ่จะเป็น supply ครับผม แล้ว supply นี่คือเขาแจกอยู่ทุกที่เลยนะครับ คือจะตายกระสุนหมดเลยก็แล้วแต่ครับก็มาเก็บได้เห็นไหม supply มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม แล้วผมขอบ่นอย่างคือระบบการตีเกมนี้มันแปลกๆ <laughs> มันไม่ชินสักเท่าไหร่ครับผมผมว่า กดคลิกซ้ายเพื่อยิงปืนครับกดกดคลิกซ้ายยิงปืนครับ กด E ฟันดาบแหม ไม่ต้องไปสลับอาวุธครับผมกดปุ่มก็รู้เรื่องเลยนะครับถือว่าดีนะครับถือว่าดี เรียบร้อยฮะ เฮ้ย คือบาริสต้า โอเค ทำอะไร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  อู้ โอ้ยมีคนแอบลักลอบ โอเคเรียบร้อยครับผม เปิดตู้ดูซิมันจะมีอะไรให้ผมไหม รีโหลดปืน อ่าลืมลืม <laughs> โอเค เย่โอ จริงๆ stealth เกมนี้ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกครับผม จริงๆมันเกมนี้มันก็ตาบอดเหมือนกันนะครับผมแบบ เดินอยู่ด้านหน้าเห็นไหมมันจ้องอยู่มันก็ยังไม่เห็นผมนะครับ No one see me boy No one see me นี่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  แล้วผมไปกดตัวอะไรอ๋อกดตัว F นะครับผม ยิงใครมาเปิดตู้ผมมีของโอเค อาจจะมีชุดกดชุดเกาะอะไรก็งี้นะครับผม อุ้ยอุ้ย อี อีรอบค่ะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดี ผมว่าผมใช้ปืนน่าจะมันกว่าครับมัน มันได้ feel Call of Duty <laughs> ผมชอบมันดี เก็บของไปครับ อำกูดอะไรแถวนี้อะไรอะไรอะไร เปิดตู้เช็คของ กด X reload ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ยทางเยอะมาก ผมเคยเล่นเกมนี้ปวดหัวอยู่นะคือทางมันเยอะแบบเยอะมาก No one see me bro เอ๊ะเปิดตู้รอครับผม กดผิด อันนี้คืออะไรครับเป็นเครื่อง อ๋อนี่คือ segment ใช่ไหมที่เรา ต้องการโอเค
Good work. We have what we... Wait. Tenno, coordinates in this nav segment put the galleon on a direct course to a convoy of colonists. You have a choice. You can extract now, or you can disable this galleon and save the colonists. Saving the colonists could jeopardize this mission. I recommend you head straight to extraction, but the choice is yours.
โต๊ะ คือที่ผมหยุดไปเมื่อกี้ผมอ่านซับ โอเคเขามีให้เราสองทางเลือกครับผมคือ
The Ascaris failsafe is attacking your systems.
เราจะหนีนะครับหรือเราจะไป
Your shield capacity has just been halved.
ช่วย ผู้คนนะครับ
You're wasting precious time, Tenno.
ที่ผมเลือกช่วย ดีกว่า แต่บางทีซับผมก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน สวัสดีครับ โอ้ my ไปไหนจ๊ะ แหม ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าไอหินเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน ที่รู้คือน่าจะเอาไว้แบบ รู้สึกจะมีคนทรยศหักหลังนะครับในการ กด alarm หรือเปล่า แลนเซอร์ เรียบร้อยครับ อะไร อะไรไม่ต้อง โอ้ยหมอนเยอะมาก อู้ Oops ผมรีบต้องรีบ เอากดผิด เออ โอเค โอเค เราไปช่วยคนกันครับผม
You've reached the ship's power systems.
เอ้ย มาจากไหน
Destroy the reactor.
อ๋อ นี่ใช่ไหมโอเค แฮกถูมีการแฮก เอ๊ะโอ้โห มอนเป็นล้าน
Destroy the fuel injectors.
ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน Destroy โอเค เราต้องยิง อ๋อ นึกว่ามอนตกใจหมด โอ้ย ไส้เกือบ กระเด็นเลย <laughs> ไส้เกือบสั่น อะไร อะไรเนี่ย รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ๋อ เรามีป้อมปืน โอเค โอเค ผมเรียนนะครับ ผมเรียน S get to extraction ครับผมไป let's go กลับบ้าน โอเค เราได้กลับบ้านอย่างสงบสุขครับผม ไม่มีอะไรดักนะครับ โอเค มีแล้ว บอส ผมจะกลับบ้าน ปล่อยผมกลับบ้าน เออ ผมไม่กลับบ้านแล้ว โอเค โอเค กลับบ้านมันไกลจัง โอเค นั่นแหละครับ อืมนี่ครับว่าเจอละ โอเค
The colonist ship has escaped. I admire your noble intentions, Tenno,
ดูซิวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง
but you must survive for the future of the system.
อันนี้น่าจะเป็นติด burn damage หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม น่าจะตีติด burn นะครับ คิดว่า โอ้เกมเกมเกมโอเค แล้วก็ได้เครดิตอะไรมา เจ็ดพัน ferrite อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ Use ingredient manufacturing น่าจะเป็นการอุตสาหกรรมสัก อย่างนะครับ
When you are ready, proceed to the navigation console.
กดตัวทีคืออะไรไม่รู้ อ๋อ พิมพ์ได้ โอเค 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 มีโน้ตที่ผมยังไม่ได้อ่าน แล้วโน้ตมันอยู่ไหนนี่ไง โอเค มีรับของ รับของเหรอ อ๋อ โอเค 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 Foundry อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็น quest ครับผม ผมก็ยังงงอยู่เลยเดี๋ยวอันนี้คือ mod เอามาหลอมรวมกันเป็นอันใหม่ครับผม ทำอะไรกับการ์ดเนี่ยนะครับผม มาอัปเกรดตัวละครกันหน่อยสิ อัปเกรดปืนก่อน อืม damage to Grineer magazine capacity ใส่ได้ไหมใส่ได้ โอเค Fire rate ยิงเร็วขึ้น damage ไม่ได้ โอเค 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 ก็แค่นี้ก็พอแล้วผม ส่วนคุณในไม่น่าจะใช้อยู่แล้ว ดาบ ยิงเราซื้อของเกมนี้ได้นะ เห็นไหม เขามีของขายเต็มเลย <laughs> อุ้ย เด็กนี่คณะ ไหนขอดูสิ ฮีทเหรอ น่าจะติดไฟอะไรประมาณนั้นนะครับผม ระยะตีเพิ่มขึ้น โอเค ส่วน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม อัปเกรด อัปเกรดบลาโอเค น่าจะพร้อมเดี๋ยว Inventory Equipment Inventory อันนี้เอาไว้ทำอะไร Safety Discount your Warframe โอเค อันนี้หินนะครับ เอาไว้คราฟของประมาณนั้นนะครับ น่าจะน่าจะเอาไว้คราฟของอะไรพวกนี้นะ โอเค let's go ครับผม เราจะไป landing ไหนดีครับ
The detonator is charging up. You need to bring Vor down. He thinks he can capture you again. Don't worry. I will be with you. Let us show him how much you have learned.
เราจะไป landing โอเค อยู่นี่ครับ มีการ ใต้มั้ง
Are you ready, Tenno? Facing Vor is the only way to rid yourself of him permanently.
Confront กัปตันวอร์โอเค
This is our chance. Vor has been stripped of his elite guard. He is vulnerable. Take him out.
เราต้องมาฆ่าลูกพี่กัปตันวอร์หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ กัปตันวอร์เป็นใคร ไปหาเอาเอง <laughs> ผมขี้เกียจอธิบายจริงๆว่าผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว เฮ้ยจอ กัปตันวอร์นั่น ซ้ายมือด้านล่างเต็มเลยครับ Whoops.
I could have saved the Grineer, but they cast me out. Maybe it's not too late to draw your divine blood.
อ๋อลืมอ่านซับเมื่อกี้ ตามมาทำไมฮะ โอ้ไปนู่นละ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรครับอะไรครับอืม Reloading โหด้านล่างเต็มเลย เขาแจ้งสัญญาณเหรอ อ๋อ นั่นครับใช่ โอเค อาริกาโตนะครับ แล้วทำไมลูกพี่มันอยู่ไกลจังเนี่ย I'm here ไอ้ไอ้ไอ้ช็อตไฟฟ้า ไอ้ช็อตไฟฟ้านี่
Foolish Tenno, do you realize your Lotus has sent you to die?
อ๋อ โอเค
Ha! Your corpse will serve us well!
มาแล้วครับ กัปตันวอ ไอ้บอส เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
Die!
เฮ้ยลูกพี่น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 ั่นไงนี่นี่นี่
You've located the V I P. Time to go to work.
Ha ha! Strength to the Grineer!
เนี่ยอยู่ไหนของเอง เอ้ย ทำลายกรอบมันครับผม โอ้เลือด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 
Cover me!
โอ้ มันพวกนี้ฆ่าง่ายแต่มันเยอะ
You will join us, one way or another.
ไม่ไม่เข้ารวม โอ้แต่มันยิงแรงนะทำไปเล่นอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย เอากระสุนหมดอีกชีวิต มาไล่เก็บมอนกันผมไม่รู้ว่ามันเรียกมอนได้หรือเปล่า
For my queens! Ha ha! Strength to the Grineer!
โอ้ยอะไรนักหนา โอเค โอ้โหมันยิงแรงนะโอ้โหเดี๋ยว เออมันยิงแรงนะ โอเค reloading ไอ้มอนเยอะจัง นั่นมันน่าจะเรียกมอนได้ครับผมคิดว่า
You will join us, one way or another.
ไม่อยากเสียเวลากับมันเลย
Grineer! Attack!
ตั้งโลครับผม ไอ้มอนเยอะมอนเยอะ แล้วก็อืดด้วยเริ่มอืดแล้วมอนเริ่มมาทับใจเฮ้ย โอ้มีนิวเคลียร์ลงด้วย
This one has your name on it!
ไม่มีอ่ะเอ้ยอย่างเท่
Your corpse will serve us well!
อู้ไกล ไกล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 
This will hurt!
อย่าง มันไปเรียกไอ้นี่มาเล่น ตาย เรียบร้อย
Tenno, look. The Ascaris detonator has just disintegrated. It's as if it was directly connected to Vor.
ตาย ครับผม คราวนี้ตายจริง
We're done here.
ขาดครึ่งเลย
Return to extraction.
คราวนี้ตายจริง เฮ้ยอะไรนักหนา เฮ้ยโอเคเราหนีได้ครับผม เออเออเออ หัวหน้าพวกมันตายครับกัปตันวอ กัน กันโกโจไปแล้ว ไม่อยู่นะครับใครจะอยู่ก็อยู่ไป รู้แต่ว่าผม reset alarm ก่อน โอเค ถ้าไม่ reset นี่ผมว่ามันน่าจะมาเรื่อยๆนะครับผมพวกมอนพวกมอนพวกนี้นะครับ โอเค อะไรหัวหน้าพวกแกตายแล้ว ฉันนี่แหละหัวหน้าของพวกแกน่ะ เว้ยตกใจหมด อะไรอะไร โอ้เต็มเลยไม่ยุ่งดีกว่าครับวิ่งกลับวิ่งกลับถึงละโอเค โอเคเอ้ยเก็บหินก่อน โอเค อื ม
Target down. Assassination contract complete. Great work, Tenno.
งามครับงามมาก ผมอัดกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ
You've done it, Tenno.
โอเค
Vor's Ascaris is gone. You are free now.
กัปตันวอตายแล้ว
But your work has just begun.
เอาง่ายๆครับผมก็คือกัปตันวอนะครับมัน
The Origin system is in chaos, and it needs you, Tenno.
ต้องการตัวเรา ครับผม เหมือนเอาไปเป็นพรรคพวกหรือสักอย่างนี่แหละครับผม เราก็เลยต่อต้านมันนะครับ
Vor was just a part of the Grineer machine,
ถ้าที่ผมเข้าใจนะ
and we have seen that the Corpus have begun amassing weapons of their own.
เออ แล้วก็เรา มา ตามล้างเผาผลาญครับ
It is a dangerous time.
Ordis will gladly assist the operator in cutting a bloody path in whatever mission they choose.
อัปเกรดกัน
We will be at your side. There will be others too. It is time for the Tenno to return. So, what mission will you do next?
เรื่องผมอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะไปผมก็ไปเองอะ flow มันใส่ยังไงการกดการใส่เกมนี้ สองน่าจะต้องใส่ตามลำดับเลขหรือเปล่าน่าจะใช่ครับผม แล้วก็น่าจะต้องใส่ตามเครื่องหมายด้วย อืม โอเคโอเคโอเค เข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
Though I wish you could have awoken to a kinder face than Vor's, you have already shown your mettle. Hope remains for this system. Know that you are not alone, that I will guide you, and that your Tenno brethren will fight beside you. Continue to grow in strength, so that you may join the Tenno who fight on other planets.
โอเคครับ อืม โอเค แหมมีรางวัลการฆ่าบอสนะครับผม <laughs> Quest complete my queen นะครับผม โอเค พลังตื่นขึ้น หรือเปล่า โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมก็ชอบลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปครับผมก็คิดยังไงคอมเมนต์กันได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ